อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ คุณัง อหังวันทามิ
สี่รูปแล้วก็ได้เจอได้กราบนิมนต์นะพระสังฆาธิการนะ พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบห้ารูปนะที่อยู่ในอาสน์
ต่อไปเป็นรอบเหมาของพอ
นะเพื่อเจริญชัยมงคลคาถาด้วย
นะโรงเรียนท่าหินลาดนะ เหมามาสิบรอบเดี๋ยวจัดให้สามท่า
นะเพราะฉะนั้นในพยานที่เป็นมงคล ดูวันนี้ดูก็ดี
สามรอบก่อนครับ
กินข้าวแล้วเหรอ
อาจัดให้สามท่าสามรอบก่อนแล้วกันนะฮะ
กินข้าวยัง เหรอ ได้อยู่วะ นี่งานนะครับ งานเททองหล่อพระวัดลาดผาทองนะ
ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทำการมงคล มีการอัญเชิญ ทวยเทพ สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินอันศักดิ์สิทธิ์ จึงขอขมา ต่อคุณบิดา คุณมารดา เวรกรรมใดกรรม ให้กับข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้า ขอขมา ครูอาจารย์ ของข้าพเจ้า ไม่ได้ตั้งใจก็ดี วันนี้ข้าพเจ้า ทำการมงคล มีการอัญเชิญ ทวยเทพ สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลงมารับ เครื่องสักการะพระเจ้าทั้งหลาย
ตอนข้าวทองเหลืองโหลด
ณ การบัดนี้ ขออ้าง แห่งวัดราชผาทอง อันศักดิ์สิทธิ์ อันมงคล การะ เครื่องบวงสรวง เครื่องขอขมากรรม ที่ข้าพเจ้า ได้จัดเตรียม มาณที่นี้ รักขันตุ อโรคย พุทธัสสะ ปูเชมะ สาธุ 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 เดี๋ยวอธิษฐานเลยครับแล้วก็ปักเครื่องบวงสรวงตรงนั้น วางข้าวตอกดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยก็จะให้กับพ่อแม่พี่น้องศิษยานุศิษย์เราตำบลยางโกน ได้วางข้าวตอกดอกไม้นะครับพร้อมกับท่านนายก ท่านท่านนายกพร้อมกับท่าน วุฒิพงศ์ นะครับโยมอุปถัมภ์อุปถากของวัดลาดผาทองเราได้ปรับเครื่องสักการะ สามดอก นะครับมาจุดธูปคนละสามดอก นะครับเรียนเชิญท่านศึกษานิเทศแล้วก็ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ ทั้งหมดเลยท่านผู้ใหญ่นะครับของตำบลเนินเพิ่มที่มาร่วม นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเรียนเชิญเข้ามาเลย นะครับนั่งอยู่ตรงไหนเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ทั้งหมดเลยครับ กราบเรียนเชิญมาร่วมเป็นเกียรติ เททองรอบาโอน นะครับขอเรียนเชิญท่านกำนัน นะครับนิคมยวนแฮวนะครับท่านนายกำนัน ขอเรียนเชิญนะครับท่านผอ.พิมนารานุปิง นะครับท่านผอ.โรงเรียนนครไทย นะครับเข้ามาขอเรียนเชิญนะครับคุณนันคุณวุฒิพงษ์ปันนา ขอเรียนเชิญครับคุณพี่บุญตั้งปันนา ให้เป็นมงคลให้กับ วัดราชผาทองของเรา เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ นะครับ ศิวิมลจำนงศรี นะครับท่านผู้ใหญ่หมู่ที่สิบสามวัดลาดผาทอง ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ ที่นั่ง เรียนเชิญท่านรองผอ.นครนะครับกราบเรียนเชิญท่านผอ.
สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมังปิยัง มะมะ ประสิทธิลาโภชโยโหตุ สัพพทาพุทธชินราชา อภิปะเรตุมัง นะโมพุทธายะ เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดบูชา พระพุทธชินราชท่านทั้งหลายจงสำเร็จสมหวังทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ดังร่มบุญ คูณคำแผ่นดิน องค์พุทธชินราชเรืองนาม คนทั้งโลกกล่าวขวัญ ความงาม พุทธรูปค่าล้ำแห่งเมืองสองแคว สร้างด้วยใจ ธรรมราชา เหล่าเทวา จึงมาดูแล ปกป้องใจ ที่ถูกทุกข์ รังแก มาถึงเมืองสองแคว ให้มานมัสการ กราบพุทธองค์ต่อหน้าพุทธชินราชบูชาพระธรรมไม่ขาดด้วยดวงใจศรัทธามั่น กราบพระยานิไทยผู้ทรงเป็นธรรมราชัน สร้างพุทธชินสถานเป็นมิ่งเมืองบ้านเป็นทางแห่งธรรมทำใจ คือที่สุด ของพุทธศิลป์ คือพุทธชินที่ราชาสร้างไว้ บอกคนทั้งโลกว่าแผ่นดินพุทธคือแผ่นดินไทย กี่อสงไขยใจพระธรรม ยังทำใจ คน กราบพุทธองค์ต่อหน้าพุทธชิน ราชบูชาพระธรรมไม่ขาดด้วยดวงใจศรัทธามั่นกราบพระยานิไทยผู้ทรงเป็นธรรมราชันสร้างพุทธชินสถาน
ครับ การรำแสดง
เป็นมิ่งเมืองบานเป็นทางแห่งธรรมทำใจคือที่สุดของพุทธศิลป์คือพุทธชินที่ราชาสร้างไว้
รำบูชาพระพุทธชินราช มานั่งได้โยมนั่งได้นั่งได้
บอกคนทั้งโลกว่าแผ่นดินพุทธคือแผ่นดินไทยที่อาสงไขยใจพระธรรมยังทำใจคน
นั่งในขอบสนาม นั่งเลยครับ
ดังร่มบุญทูลคำแผ่นดิน องค์พุทธชินราชเรืองนามคนทั้งโลกกล่าวขวัญความงามพุทธรูปค่าล้ำแห่งเมืองสองแควสร้างด้วยใจธรรมราชาเหล่าเทวาจึงมาดูแลปกป้องใจที่ถูกทุกข์รังแกมาถึงเมืองสองแควให้มานมัสการกราบพุทธองค์ต่อหน้าพุทธชินราชบูชาพระธรรมไม่ขาดด้วยดวงใจศรัทธามั่นกราบพระยานิไทยผู้ทรงเป็นธรรมราชันสร้างพุทธชินสถานเป็นมิ่งเมืองบ้านเป็นทานแห่งธรรมคำใจ คือที่สุด ของพุทธศิลป์คือพุทธชินที่ราชาสร้างไว้ บอกคนทั้งโลกว่าแผ่นดินพุทธคือแผ่นดินไทยกี่อสงไขยใจพระธรรม ยังคำใจ คน กราบพุทธองค์ต่อหน้าพุทธชินราชบูชาพระธรรมไม่ขาดด้วยดวงใจศรัทธามั่น กราบพระยาในไทยผู้ทรงเป็นธรรมราชัน สร้างพุทธชินสถานเป็นมิ่งเมืองบ้านเป็นทานแห่งธรรมคำใจ คือที่สุด ของพุทธศิลป์ คือพุทธชินที่ราชาสร้างไว้ บอกคนทั้งโลกว่าแผ่นดินพุทธคือแผ่นดินไทยกี่อสงไขยใจพระธรรม ยังคำใจ คน ของพุทธศิลป์ คือพุทธชินที่ราชาสร้างไว้ บอกคนทั้งโลกว่าแผ่นดินพุทธคือแผ่นดินไทยกี่อสงไขยใจพระธรรม ยังคำใจ คน
เดี๋ยวเคี้ยวปลอม <laughs> เดี๋ยวฟันปลอมร่วง <laughs>
ยิ้ม
ได้นะครับจบ
องค์พุทธเจ้า ด้วยเสียงกล่าวกราบสักการวันทานา เย็นศิราบารมีพระการุณ กุศลบุญชี้ทางสว่างธรรม การบัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายขอกราบไหว้น้อมเกล้าเนื้อเสียนกุศลบุญเมื่อสั่งจำเนียนกราบเนื้อเสียนน้อมเกล้าเกศา ทานดอกไม้สุคนมาลายกวันทาสัมมาสัมโพธิญาณ
อำเภอสวายเจริญศรีขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ หลังจากนั้นนะครับเกล้ากับผมก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พระอาจารย์นะครับอุบารีนะครับอุตโรนะครับท่านเมตตาเป็นประธานในวันนี้นะครับขึ้นอรอนะครับองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชหน้าตักห้าสิบเก้านิ้ว เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญท่าน
คัพภะโตปโมทติสุนัขหาตังสุมังคลังสุป
ปะทักขินานิ
ทินานิกาต
วานลพันตาเทปทาคิเนจยันโตโพธิยามุ
เลสกยานันนันทิวัตโนเอ วังตวังวิจโยโหอิจยันสุจยมังคะเลอปราจิตปัน เกสีเสปทวิโภคะเล
มโนกัมมัง นิเทเตปทาคินาปทา
กินา
นิโหโตจะโสเยตาพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจาก
ัมมัง
ปทาคินังปทาคินังมโน
กัมมัง
ปเนเทเตปทาคินาปทา
กินา
นานิกัตตวานลพันตาเทปทา
กิ
เนชยัน โตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒนุลังเกสี ปัทเวโภคะเร อภิเสกสัพพพุสุปาพาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโต
นุตตรังปุญญากิตังโลกัสสา ติ วิตุ อนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจ ตังเว ทิตาโพ เวนโย เห ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะ
พระวันตุเต ขอความสุขความสวัสดีความสมหวังทั้งปวงนั้น จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมทุกท่านทุกตนทุกคนเทอ
สาธุ
ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร
สันเทติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจ ตังเว ทิตาโพ วินโยเห ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ กายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอั อาปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัม
ตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นวันมงคลสำหรับชาวพุทธนะ องค์การยูเนสโกได้ ระบุกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก ชาวโลกยังชื่นชมและยอมรับในวันนี้ ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ เพราะศาสนาพุทธเราถือว่าเป็นศาสนา ที่สามารถพิสูจน์ได้ผู้รู้ได้